ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมต้น นางกวักใบโพธิ์ด่างนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆมีกันหรือยังแต่ผมพอดี เพิ่งได้เก็บสะสมเข้ามาเนาะ ก็เลยเอามารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆดูครับ พอดีก็มีต้นเดียวก็เลยจับปลูกลงดินไปเลยครับ เพราะการที่เราลงดินก็แสดงว่าเราก็จะแบ่งให้เพื่อนๆพี่ๆยากแล้วครับ ต้นนี้จริงจริงๆก็อาจจะแต่ละบ้านก็อาจจะเคยมีอยู่แล้วเนาะ แต่ต้นที่แบบว่าด่างแบบแบบเนี้ยก็อาจจะ อาจจะยังเพิ่งเพิ่งมีกันไม่มากนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกลุ่มก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเนาะ ราคาก็หลักพันขึ้นไปเนาะ อย่างใบนี้อาจจะด่างจัดหน่อย แต่ต้นนี้ก็เป็นตระกูลของบอนเหมือนกันนะครับ เขาก็มีมีไข่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวถ้าถ้าเกิดเขาเจริญเติบโตแล้วได้ได้ไข่มา แล้วผมเขี่ยเจอไข่แล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูเนาะ แต่ตอนนี้ก็เพิ่งปลูกไปได้ไม่ถึงเดือนนะครับ ก็ถือว่ามีใบใหม่ที่ด่างจัดออกมาอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคเนาะ น้องก็ไล่ด่างไปเรื่อยๆครับ การเลี้ยงดูไม่ได้เลี้ยงดูเป็นพิเศษเลย เพราะว่าต้นนี้ค่อนข้างเลี้ยงง่ายอยู่แล้วนะครับ แต่แค่ตระกูลนี้ก็ต้องระวังเรื่องระบบระบบน้ำเนาะ ถ้าการให้น้ำมากเกินไปเขาก็อาจจะอาจจะเน่าง่ายหน่อยครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้น แต่ต้นนี้ไม่ได้ด่างด่างทองนะ แต่ต้นนี้มีแอบด่างที่ใบอย่างเงี้ย ก็ถือว่าด่างนะ นี่ ต้นนี้เป็นแรงบันดาลใจครับ ตอนแรกผมเห็นว่า อุ๊ย เขาด่างนี่นา เราก็เลย เอ๊ะ เราควรเก็บต้นด่างจริงๆแล้ว ด่างแบบเต็มๆนะ ต้นนี้ผมก็ลงเจอลงดินเอาไว้ ก็เริ่มมี มีรุ่นลูกขึ้นมาหรือยังนะ ก็น่าจะยังนะ นี่ครับคือเสน่ห์ของเขาค่อนข้างสวยนะ ถ้าเลี้ยงแบบได้ได้ฟอร์มสวยๆอะตัวใบโพนะ เขาลักษณะเหมือนใบโพนะครับ ปลายใบสวยมากครับ ฟอร์มใบก็ถือว่ากระชับอยู่ แต่ถ้าลงดินตามหนองน้ำนี้ผมเห็นต้นใหญ่ๆยักษ์ๆก็มีนะ แต่ก็เราค่อยๆเลี้ยงไปครับ ถ้าเป็นไม้กระถางจริงๆต้นนี้ถือว่าสวยมากเหมือนกันครับ ผมก็ให้ปุ๋ยพวกพวกออสโมโคสเนาะ ก็ดูแลง่ายครับ ไม่ได้ดูแลยาก อันนี้ก็ลงดินทำเป็นแม่พันธุ์ไว้อยู่เหมือนกัน เผื่อได้ดอกมาผสมเกสรเนาะ ก็ ก็จะมีเปิดด่างนะตอนนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดไข่มาแดงแล้วนะระดับด่างแล้ว ตัวนี้ก็ถือว่า ถือว่า ยังมีเชื้อด่างอยู่ เพราะว่าถ้าด่างไม่เปิดออกมาตอนนี้ก็เก็บไม่ไหวแล้วครับ อ่าต้องออกกิ่งมาเก็บด้วย บางครั้งก็ การบางต้นที่ ก็ ด่างไม่เปิดออก สวยครับสวยแล้วผมก็สวยนะ ก็น่าจะ ช่วย ฝากกำลังใจ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้ามีต้นไม้ใหม่ๆอะไรมาเดี๋ยวผมจะเข้ามารีวิว สวัสดีครับผม